จากตอนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เรื่องของตัวบริการที่ชื่อว่า Document Intelligence กันไปแล้ว การจัดการเอกสารต่างๆ ที่เป็นเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอยู่กับ AI อีกฝั่งหนึ่งก็คือในฝั่งของ Computer Vision นั่นเอง Computer Vision เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการมองเห็นของคอมพิวเตอร์ มองเห็นยังไง มันสามารถมองเห็นข้อมูลต่างๆ จากรูปภาพจากวิดีโอผ่านกล้องต่างๆพวกนี้รับ Input เข้ามา แล้วให้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยมันสามารถรู้ได้ว่าภาพนี้มีอะไรอยู่บ้าง ภาพนี้มันหมายถึงอะไร อย่างเช่นภาพถ่ายรูปของคนก็จะมีคนอยู่ข้างใน หรือว่าภาพถ่ายของรถในรถเนี่ยก็จะมีรูปรถ แล้วก็ข้างในอาจจะมีข้อความอยู่ใช่ไหมครับเรื่องของป้ายทะเบียนอะไรแบบนี้ เราสามารถเอาข้อมูลรูปภาพหรือว่าวิดีโอพวกนี้เอาสิ่งที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมาสามารถใช้ประโยชน์ แล้วก็กลั่นกรองเป็นความรู้ต่างๆทำการสร้างโซลูชันต่างๆ เพื่อที่จะตอบโจทย์กับเรื่องของธุรกิจได้นั่นเองครับซึ่งสำหรับเครื่องมือที่เราจะมาเรียนรู้กันในตอนนี้ มันคือบริการที่ชื่อว่า Azure AI Vision นั่นเอง เป็นบริการที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ในส่วนของบริการ Computer Vision จากเรื่องยากๆนะครับทำโมเดลที่มันมีความสามารถหรือว่าความซับซ้อนให้เป็นเรื่องง่ายผ่านตัวบริการหรือแพลตฟอร์มของตัว Microsoft Azure นั่นเองครับ ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะมาที่ลิงก์นี้กันไปที่ตัว Microsoft Learn แล้วก็มาใน part ของการสร้างโซลูชันคอมพิวเตอร์วิทัศน์ก็คือ Computer Vision นั่นเองด้วยตัว Azure AI Vision ซึ่งในบทเรียนนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบริการตัวนี้ และในส่วนของตัว Learning Path ตอนนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันในส่วนของการวิเคราะห์รูปภาพนะครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์รูปภาพเรามาทำความรู้จักกับตัว Azure AI Vision กันก่อนดีกว่าครับ ซึ่งตัว Azure AI Vision ตรงนี้มันถูกออกแบบมาช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะสกัดข้อมูลบางอย่างออกมาจากตัวรูปภาพได้ เราสามารถที่จะดึงในส่วนของคำบรรยายที่อยู่ในภาพแคปชั่นของภาพ หรือว่าเป็นแท็กต่างๆเนี่ยออกมาจากรูปภาพได้ แล้วก็เอาไปสร้างคอนเทนต์ต่อได้นั่นเองครับ ส่วนต่อมาเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Object Detection ดูได้ว่าข้างในเนี่ยมันมีวัตถุอะไรอยู่บ้าง มีแก้ว มีขวดน้ำหรือว่ามีสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในภาพ เพื่อที่จะให้คอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมเรารู้ว่าภาพนี้มันมีของอะไรอยู่ข้างใน แล้วก็จะได้เอาไปประมวลผลต่อได้นั่นเองครับ ส่วนตัวต่อมาถ้าเกิดว่าเป็นรูปภาพคนตรงนี้เราสามารถที่จะใช้ AI ตัวนี้นะครับบริการตัวนี้เนี่ยในการระบุได้ว่ามีคนอยู่ข้างในไหมคนคนนี้เขาเป็นใครผู้ชายผู้หญิง หรือว่าจะเป็น location ต่างๆ ระบุสถานที่ระบุรูปภาพเรื่องของวิวพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็น image data เราสามารถระบุข้อมูลต่างๆ ของตัวรูปภาพได้ ไม่ว่าจะเป็นชนิดของรูปภาพขนาดต่างๆ แล้วก็ตัวโทนสี mood and tone ต่างๆ ของภาพเนี่ยก็สามารถใช้ตัวฟีเจอร์ตรงนี้ในการระบุเข้าไปได้ รวมไปถึงการคัดแยกรูปภาพว่าเฮ้ยในรูปภาพนี้เป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไร มีแลนด์มาร์กอะไรที่สำคัญในรูปภาพหรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่าเราอยากทำแอปในการลบ background อัตโนมัติก็สามารถใช้ตัวบริการตัวนี้ได้ และในส่วนของตัวที่เป็น moderation rating ตรงนี้มันหมายถึงว่าเราสามารถที่จะกรองเนื้อหาได้ คือระบุว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่สำหรับผู้ใหญ่หรือเปล่า หรือเป็นภาพที่มีความรุนแรงไหม แล้วถ้าเกิดว่าเราตรวจจับเจอ เราก็สามารถป้องกันได้อย่างทันท่วงทีทำให้แอปของเราเนี่ยนำเสนอข้อมูลได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ส่วนต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเรื่องของ OCR หรือว่าตัว Optical Character Recognition ก็คือเป็นตัวที่ดูว่าในภาพเนี่ยมันมีข้อความอะไรอยู่ แล้วเราสามารถที่จะ ดึงข้อความจากตัวอักษรเหล่านี้เนี่ยมาทำการวิเคราะห์หรือว่าใช้งานต่อได้ อย่างเช่นแบบตัวระบบที่ใช้ในการตรวจจับป้ายทะเบียนอะไรแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายท้ายสุดฟีเจอร์ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ Smart Thumbnail Generation ก็คือเป็นตัวที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัว crop รูปภาพที่จะเป็น thumbnail ตรงนี้ในการสร้างรูปภาพที่มันน่าสนใจก็คือมันก็จะ crop เฉพาะในส่วนรูปภาพที่มันมีความน่าสนใจ แล้วก็สร้างเป็น thumbnail ขึ้นมาให้นั่นเอง ส่วนนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์คร่าวๆของบริการที่ชื่อว่า Azure AI Vision นั่นเองครับโอเคครับ เมื่อเราทำความรู้จักกับบริการนี้คร่าวๆกันไปแล้ว เราลองไปเริ่มต้นใช้งานกันดีกว่าครับว่าไอ้เจ้าบริการนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอามาวิเคราะห์รูปภาพเนี่ยมันจะมีวิธีการยังไงบ้าง เดี๋ยวผมขอ start lab ขึ้นมาเลย เมื่อเราเปิด lab ของเรามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับเราจะมาอยู่ใน lab ของตัว Analyze Image with Azure AI Vision นั่นเอง เสร็จแล้วก็เปิดใช้งาน lab แล้วก็สั่ง start lab ขึ้นมาได้เลย โอเคครับ เมื่อ lab ของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กด sign in เข้าไป แล้วก็หลังจากนั้นทำการมาอ่านคู่มือในส่วนของตัว lab ตรงนี้ ก็ lab ในการวิเคราะห์รูปภาพด้วยตัว Azure AI Vision ตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เอาไว้ใช้วิเคราะห์นะครับ แล้วก็ดึงในส่วนของข้อมูลที่จำเป็นมาจากรูปภาพนั่นเอง โดย lab ตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ตัวอย่างจากตัว github.com/microsoftlearning/mslearnaivision ตรงนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการโคลนตัวโปรเจกต์มาก่อน เมื่อเราทำการเปิดตัว Terminal เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการใช้คำสั่ง git clone แล้วก็ให้มันพิมพ์ตัวนี้มาเลยตัว repository ของโปรเจกต์ที่เราต้องการ หลังจากนั้นรอแป๊บหนึ่งเราก็ cd เข้าไปที่ตัว mslearn ตัวนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วใน lab นี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราทำการสร้างตัว Azure AI Service ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปที่หน้าตัว azureportal.com โอเคครับ เมื่อเราทำการเปิดหน้าตัว Azure Portal มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้เรามาที่ตัว Azure AI Service ตรงนี้ เราจะทำการสร้างตัว AI Service ขึ้นมาใหม่ ซึ่งส่วนนี้เราก็จะทำการ create ในส่วนของตัวโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ตัว Service ตรงนี้ เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อตัว Resource Group ใหม่แล้วกัน โอเค ในส่วนของ Resource Group ตรงนี้ผมจะใช้ชื่อว่าตัว AI Vision -rg แล้วกันปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นตัว Instance Detail ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อเข้าไป ก็จะเป็นตัว Azure AI Vision Demo แล้วก็ Pricing Tier ตรงนี้เลือกเป็น S0 แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ Review Content Policy ตรงนี้เราก็กด Review บวก Create ได้เลยเสร็จแล้วก็กด Create ได้เลย เสร็จแล้วนะครับให้เรากลับไปที่ตัวโปรแกรมของเราไปที่ตัว Terminal หลังจากนั้นก็เปิดตัว Visual Studio Code ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับก็เปิดตัวโปรแกรม VS Code ขึ้นมาใช้คำสั่ง code แล้วเราก็มาโฟกัสที่ lab file แล้วก็ lab 01 analyze image กดเข้ามา เราจะเลือกใช้เป็นตัว Python ในตัว folder image analysis ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีข้อมูลหรือว่าเป็นรูปภาพตัวอย่างให้อยู่ ก็จะมีเป็นรูปตึก เป็นรูปคุณสัตยา นาเดล่า CEO ของ Microsoft แล้วก็จะเป็นตัวรูปคนจูงน้องหมาอยู่ข้างถนน แล้วก็ทีนี้จะมีตัวโค้ดหลักของเรานะครับ จะเป็น image analysis.py ตรงนี้ step ก็จะคล้ายๆแบบเดิมเลย เราจะใช้ตัว load.env ตรงนี้ในการดึงส่วนของตัวที่เป็นค่าต่างๆ endpoint กับ key มา หลังจากนั้นจะมีการ import ของที่จำเป็น อันนี้ก็จะเป็น library เกี่ยวกับตัว Python ที่ใช้ในการวิเคราะห์ภาพ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะใช้ตัว Azure Service ในการยิงไปที่ตัว REST API ของตัวบริการ ตัว Azure AI Vision นั่นเองครับ แล้วก็ทีนี้เขาบอกให้เราทำการ import namespace จำได้ไหมครับ ตอนที่เราจะ import namespace เนี่ย มันจะต้องทำการติดตั้งแพ็กเกจที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในตอนนี้เนี่ย เราจะใช้แพ็กเกจที่ชื่อว่า Azure AI Vision Image Analysis ตัวนี้ เราก็เปิดตัว Terminal ขึ้นมา New Terminal หลังจากนั้นกดใช้คำสั่ง pip install ตัวนี้ได้เลย โอเค เราทำการกด pip install ให้เรียบร้อย แล้วก็ enter ไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทำในเครื่องตัวเองที่ไม่ใช่ตัวใน lab นี้เนี่ย อาจจะต้องติดตั้งเรื่องของ matplotlib กับตัว Pillow ตรงนี้เพิ่มเติมนั่นเอง ก็จะเป็นตัว library ที่ของ Python นะครับ เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ แล้วก็ในส่วนของตัว content นี้อย่างที่บอกครับ เราจะต้องไปเอาข้อมูลมาใส่ในไฟล์ .env นั่นก็คือ endpoint กับ key ที่เราได้ทำการสร้างไว้ในตัว Azure AI Service ตรงนี้ เมื่อตัวบริการของตัว Azure AI Service ของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเอาตัว key กับ endpoint มา ไปที่ key and endpoint เอาตัว key กับ endpoint มา ซึ่งเดี๋ยวผมขอเลือกเป็น endpoint ของ Computer Vision ตรงนี้ copy มา จากนั้นเราก็เอาตัว endpoint เมื่อกี้มาใส่ไว้ในส่วนของไฟล์ .env ให้เรียบร้อยปุ๊บ อ่ะเรียบร้อย แล้วก็หลังจากนั้นไปเอาตัว key มา copy key ซึ่ง key ตรงนี้ปกติเนี่ยเราอย่าให้คนอื่นเห็น หรือว่าอย่าเผยแพร่ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ตัว service แล้วก็ลบไปทีหลังเนาะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัว key เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นไปที่ image analysis แล้วก็เลื่อนลงมา เขาบอกว่าเวลาที่เราจะเริ่มต้นใช้งานตัว service ตัวนี้เราก็จะต้องทำการ import ตัว namespace เข้ามา เราก็ทำการ import namespace เข้ามา เมื่อเราทำการ import ตัว namespace เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาดูในส่วนของตัวรูปภาพที่เราจะ analysis ซึ่งเมื่อกี้เราได้ดูไปแล้วว่ามันมีรูปอะไรบ้าง รูปตึก รูปคน แล้วก็รูปคนข้างทาง ก็คือคนอยู่บนถนนข้างๆถนนสำหรับในส่วนแรกเราจะมาลองดู lab ในส่วนของการวิเคราะห์รูป เขียนแคปชั่นจากรูปนั้นๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นโค้ดปกติเลยในการที่จะโหลดไอตัว .env เมื่อกี้มา ก็คือค่า 2 ตัวก็คือ endpoint กับ key มา แล้วก็เอามาใช้งาน ในนี้เราก็จะไปดึงรูปภาพในนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นตัว street.jpg มา ก็คือเป็นภาพนี้นั่นเอง แล้วก็หลังจากนั้นทำไงต่อมาดูนะครับ หลังจากนั้นจุดที่เราต้องทำก็คือ authenticate Azure AI Vision Client ก็คือเอา key กับ endpoint เมื่อกี้นี่แหละมาใช้งานใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็จัด indent นิดหนึ่งนะครับ อันนี้มันก็จะใช้ตัว image analysis client เอา endpoint กับ key มาเสร็จปุ๊บ เลื่อนลงมาด้านล่าง จะเห็นในส่วนของตัวที่เป็นดึงผลลัพธ์ออกมา ในส่วนถัดมาเราก็ทำการใส่ในส่วนนี้เข้าไป ดึงผลลัพธ์ที่เราระบุไปในฟีเจอร์ที่เราต้องการดึงปุ๊บ แล้วก็จัดตัว indent นิดนึงแบบนี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าใครสังเกตเมื่อกี้เนี่ยตัว accept ตรงนี้มันจะแบบ error แต่ว่าจริงๆแล้วคือเรายังไม่ได้ใส่พวกคำสั่งตรงนี้ลงไปเนาะแล้วก็ส่วนถัดมาจะเป็นส่วนที่ใช้ในการแสดงผลลัพธ์อ่ะเลื่อนลงไปด้านล่างตรงนี้ display analysis result โอเค เสร็จแรกเราเอาแคปชั่นออกมาก่อน ได้ประมาณนี้แล้วก็ทำการรันได้เลยไปที่ส่วนของ Terminal แล้วก็เปิดขึ้นมา หรือจริงๆ จะเลือกจากตัวนี้ก็ได้ Image Analysis Open Integrate Terminal พอในส่วนของ path มาเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้เป็น Python Image ตัวนี้เราก็สามารถใส่ path ของรูปตรงนี้เข้าไปได้ อย่างเช่นเราใช้เป็นรูปที่อยู่ในโฟลเดอร์ image ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วย slash street .jpg นั่นเองครับ run ไปปุ๊บบรรทัดที่ 49 error โอเค เมื่อกี้ผมลืมเซฟนะครับลองใหม่อีกครั้งหนึ่งโอเค แบบนี้แปลว่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอมันวิเคราะห์ภาพ มาดูซิมันให้แคปชั่นไว้ว่ายังไงบ้าง โอเค อันนี้เราก็เห็นได้ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาเรียบร้อยแล้ว ภาพที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นภาพนี้ อย่างภาพแรกผลลัพธ์มันก็จะบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งจูงสุนัขด้วยสายจูงบนถนนอยู่ แล้วมันก็จะมีแคปชั่นถัดมาก็ผู้ชายเดินอยู่บนถนน หรือว่ารถสีเหลืองบนถนน มันก็จะสร้างตัวแคปชั่นออกมาให้ แล้วก็ระบุค่าความมั่นใจมาด้วยนั่นเอง วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแรกในการวิเคราะห์รูปภาพเพื่อจะสร้างแคปชั่นออกมานั่นเองครับ ต่อมาเรามาทำให้มันแนะนำแท็กที่อยู่ในรูปภาพด้วยดีกว่าครับ มาที่ image analysis เหมือนเดิม แล้วก็ขอปิดตัวนี้ไปก่อน เราจะเห็นได้ว่าเราจะใช้ get image tag ตรงนี้ซึ่งอยู่ด้านล่างลงมาลงมา เราก็สามารถเอาโค้ดส่วนนี้ใส่เข้าไปได้เลยสำหรับโค้ดชุดนี้มันก็จะแค่ตรวจสอบว่าในผลลัพธ์เนี่ยแท็กเนี่ยเป็น None หรือเปล่า ก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ มันก็จะทำงานต่อไปนั่นเอง เดี๋ยวเราลองรันกันดีกว่าครับ ไปที่ image analysis แล้วก็ open terminal มา แล้วก็ใช้คำสั่งเดิมได้เลย python image analysis.py แล้วก็ตามด้วย path ของไฟล์เนาะชึบทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามันก็จะมีแท็กต่างๆเนี่ยระบุออกมาให้เราครับ เราก็สามารถเอาทั้งแคปชั่นแล้วก็แท็กพวกนี้ไปใช้สร้างเป็นแบบ social post ต่างๆ พวกนี้ได้เพิ่มเติม ในส่วนถัดมาถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะระบุว่าในภาพเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือว่าระบุตำแหน่งของวัตถุเราสามารถใช้ส่วนที่เป็น object detection ได้ ส่วนของ object detection เนี่ยเราสามารถจะทำการ get วัตถุออกมาได้ โดยการไปที่ตรงนี้ get object in image มาทำการเอาโค้ดส่วนนี้นะครับเข้ามาใส่ เดี๋ยวผมขอปิดตัว terminal ไปก่อน แล้วก็ในส่วนนี้เราก็มาทำการจัดตัวส่วนของ indent ให้เรียบร้อย จะเห็นได้ว่าเวลาเราเรียกใช้งาน เราแค่เอาตัว result ตรงนี้แล้วก็ตามด้วย dot ของที่เราต้องการที่จะใช้ object ตัวนั้น ถ้าเกิดว่าเราต้องการดึงวัตถุก็จะใช้ dot object ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการดึง tag ก็ dot tag ส่วนถ้าเกิดว่าเราต้องการดึง caption ก็ dot caption แค่นี้เห็นได้ว่าใช้งานง่ายมากๆ ต่อมามันก็จะทำการใช้ตัวจัดการ image แล้วก็ตัวแสดงภาพขึ้นมา โอเค เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็จะทำการ run นะครับ ตอนนี้เราก็จะสามารถใช้คำสั่งเดิม run อีกครั้งหนึ่ง พอได้แบบนี้แล้วเราสามารถเอาไปสร้างเป็น API เอาไปสร้างเป็นแบบเว็บแอปต่างๆ ใช้งานฟีเจอร์แบบนี้ได้อย่างง่ายดายมันก็จะช่วยให้แบบเวลาเราทำแอปทำอะไรพวกนี้ลดระยะเวลาในการ dev ของเราเนี่ยไปได้แบบมากเลยทีเดียวครับ โอเค จะเห็นได้ว่า Object ในภาพเมื่อกี้เนี่ยมันมีรถมีแท็กซี่ มีคนมีหมาในตัว street จำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง มีทั้งที่เป็นรถเฉยๆ เป็นรถแท็กซี่ แล้วก็มีคนเนาะแล้วก็มีสุนัขของเรานั่นเอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้ออกมา ซึ่งนอกจากนั้นนี่เราได้มีการตีกรอบมาด้วยว่าส่วนไหนเนี่ยที่ AI มันมองว่าเป็นคน เป็นหมา เป็นแท็กซี่ หรือว่าเป็น car ประมาณนี้ก็จะช่วยได้นั่นเองครับ ไปในส่วนถัดมาdetect วัตถุเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรวจจับว่ามีวัตถุอะไรบ้าง ทีนี้ทำแอปลบ background ทำยังไง คิดว่าทำไงครับ น่าจะใช้ dot อะไรสักอย่างถูกไหมครับมันมีตัวเรื่องของแบบดึงบุคคลที่อยู่ในภาพด้วย ส่วนของการดึงบุคคลที่อยู่ในภาพ เราก็จะใช้เป็น dot people ปกติได้เลยเห็นได้ว่าพอเราเริ่มใช้เป็นในบรรทัดแรก เราก็จะแบบค่อยๆ get ว่าเอ้ยเราจะต้องใช้ dot อะไรดึงอะไรมา โอเค ดึงบุคคลมาลองดูครับปุ๊บปุ๊บโอเค เสร็จแล้วกด save run อีกครั้งใช้คำสั่งเดิม หรือใครอยากจะลองเปลี่ยนรูปก็ได้เหมือนกัน จะเห็นได้ว่าตอนนี้ people in image ถูกเซฟไว้ในนี้ภาพที่เป็น people มันก็จะโฟกัสเฉพาะคน เฮ้ย มันสามารถดูคนตรงนี้ได้ครับ ทุกคน คนที่อยู่ในรถมันก็เห็นด้วย แล้วก็คนที่แบบอยู่ไกลๆเนี่ยก็สามารถ detect ได้ โอ้ ค่อนข้างที่จะแม่นเลย แต่ว่าตัวกระจกนี้อาจจะแซมขึ้นมานิดหนึ่ง ประมาณนี้สำหรับตัวดึง people หรือว่าคนออกมาจากตัวภาพระบุตำแหน่งเรื่องของคนตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองในส่วนของการลบพื้นหลังออกดีกว่า ไปที่ image analysis แล้วก็รันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่ารูปที่เราใช้ตัวลบพื้นหลังก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการใช้งานในส่วนของตัวที่เป็น Azure AI Vision นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใช้เสร็จแล้วแล้วเราไม่ต้องการใช้งานต่อแล้ว ก็สามารถไปลบในส่วนของตัว Service ตรงนี้ได้เนาะ ในการไปที่ตัว Service เราก็ทำการลบ เดี๋ยวไปที่ Overview ตรงนี้ เราก็ทำการ delete ตัว Service ให้เรียบร้อย กด yes มันก็จะทำการลบตัว Service ตรงนี้ให้เรานั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆในการวิเคราะห์ภาพด้วยบริการที่ชื่อว่า Azure AI Vision นั่นเองครับ